โจโจโจ นี่ ดีต่อใจก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับเป็นเกมที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นมานานมากแล้ววันนี้ที่กลับมาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าการตลาดของ Free Fire แม่งล้ำ One Punch Man มาได้ยังไงผมไม่ได้รู้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามในที่กลับมาเนี่ยเพราะว่าไซตามะเลยนะฮะอย่างเพื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยเป็นติ่ง One Punch Man นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะกลับมาเล่นเกมนี้เพราะไซตามะนี่ก็คงไม่ <laughs> กระเด็นก็คงไม่แปลกนะฮะถ้าผมจะกลับมาเล่นเนี่ยแต่ว่าดูนี่ดิดูฉากนี่ดิอารมณ์เหมือนเล่นเกมอะไรนะ Cyberpunk 2077 เลยฮะสวยนะเนี่ยพัฒนาไปไกล 3 2 1อึ๊บเอาเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ของขวัญเหรอเป็นของขวัญให้จากคุณ มาร์ค หรือเปล่า อ่านไม่ออกอ่ะ ได้เพชรเหรอ อุ้ย ดูเครื่องบินดิด้านมันไซตามะไปแล้วเอ้ยว่าแต่กดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ กดชิปกดทีเป็นการหน้าทิ่ม กดชิป หน้าทิ่มกว่า งั้นกูกดทั้งทีทั้งชิปเลยได้ไหมเอ้ยได้ดิว่ะนี่ไงโคตรหน้าทิ่ม ว่าแต่ไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เลยละกันนะฮะผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้รู้เรื่องแมปเลยนะว่าเขามีอัปเดตอะไรมาบ้างเนี่ย ไหนดูดิว่าในบ้านนี่เป็นยังไงครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นนะครับก็คือตอนที่ผมซื้อไอ้หมาไซบอกเนี่ยนะฮะพอผมซื้อเสร็จปุ๊บอะแล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ ในวันนี้เด็กก็เรียกได้ว่ากลับมาอีกครั้งนะครับกับ ประสบการณ์เก่าเนี่ยจะเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตรงนั้นเหมือนมีคนแหละใช่ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ทีนี้มีปืนฮะ เก็บมาเฮ้ยแต่ว่าพวกไอคอนอะไรเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมมะเนี่ย เสียงมีเสียง เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวตามเข้าไป เอ้ย ออกมาสิครับออกมาสิครับผมออกมาเลย เดี๋ยว <laughs> ยิงไม่โดนอ่ะเล่นในอีมูนี่มันยากเหมือนกันนะฮะการควบคุมเนี่ย ผมว่านะ จะไปไหนเล่า เอ้ยเป็นไงครับผม แม่นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ว่าแต่แถวนี้มีปืนอีกไหมนะ ตรงนี้ ข้ามไปก่อน เก็บของดีเฮ้ยมีเสียงปืนเสียงปืนโอ้ยตรงโน้นตรงโน้นระยะไกลแบบนี้สเต็ปการยิงคลิกขวาคลิกซ้ายอะไรกันครับเนี่ยเข้า26 มันจะตายกูปะเนี่ย วิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกระสุนมีกระสุนโอ้ยโดนแล้วจากทางไหนทางขวาทางขวายิงเอ้ยเรียบร้อยครับผมเป็นไงเล่าอีกทีอีกทีนึงทางซ้ายโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่ใช่ไม่ใช่กูจะเอาอีกปืนหนึ่งอีกปืนหนึ่งกดยังไงนะเนี่ยกดเดี๋ยวกด อะไรวะเดี๋ยว นี่แหละถูกต้องถูกต้องถูกต้องมาดิครับก็มาดิครับ จะไปไหนเล่าวิ่งไปโน้นโอ๊ย <laughs> ยิงอะไรเนี่ยโอ๊ย เก่งเกินนะครับ เก่งเกิน ปืนลั่นเมื่อกี้ปืนลั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเอาอีกมีเอาอีกตรงไหนครับตรงโน้นมาดิมาดิทำไมมันไม่โดนทำไมเอ้ย ที่สุดนะครับ ที่สุดแล้วอะคนเนี้ย ฟาร์มของแล้ววิ่งวนไปไหนดูสิ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ปืนเหรอ ปะโถเอ้ย พวกนายนี่มันไม่พกอะไรกันเลยนะ นอกจากอาวุธ นี่ก็ไม่มีอะไรเลย ไปดูตรงนั้นดีกว่า ไอ้กล่องนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงเล่า นี่ไงเล่าเป็นไงเรียบร้อยโอ้โห ที่สุดว่ะครับ จริง การกลับมาในครั้งนี้บอกเลยว่า Free Fire ต้องสั่นสะเทือน นี่ reload ไว้รอเลย ไหนมีอีกเปล่ามีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ตรงนั้นกด 4 คือฮิว เอายังไม่เสร็จเลยช่างมัน เฮ้ยไม่มีใครมาให้ยิงแล้วเหรอ แต่กล่องนี้มีอะไรเฮ้ยกระเป๋า3เจ็ดแค่อุ๊ย ไม่พูดคำหยาบนะครับน้องๆไม่ดีไม่ดีนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แถวนั้นไม่มีใคร ในนี้มีอะไร เฮ้ยนี่มัน มอไซค์สีแดงไปซื้อแกงให้แม่ดิครับผมปุ้ย แม่อยากจะขับเหลือเกินนะฮะแต่ว่าผมชอบเดินมากกว่านะครับเพราะถ้าหากว่าขับนี่น่าจะควบคุมยากนะตอนนี้แค่เดินนี่ยังลำบากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มของกันก่อนดีกว่า ไหนดูซิในนี้มีอะไรมีกระสุนให้โอเคครับขอบคุณครับ ฝั่งนี้มีอะไร นะ เป็นลูกซองเหรอไม่เอา ด้านบนล่ะ แหม มันเหมาะที่จะซุ่มยิงคนจริงๆเลยตรงนี้เนี่ยนะ มีใครมาไหมนะ มีใครมาไหมนะระเบียงนี่มีอะไรหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยมาดิมาดิเปิดก่อนได้เปรียบเอ้ยเป็นไงโอ้ ไหนดูสิโอ้ย ตกแค่นี้ก็เจ็บอ่ะ ไหนดูสิ คิดจะฆ่าพี่เหรอน้องขอดูหน่อยดิมีอะไรมีเกราะ มีกระสุนกดอะไรรับวะกด G G G แล้วก็ อะไรต่อเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเอ้ยมาดิมาดิเฮ้ยอย่ามาดิระยะนี้อุ้ย ไม่ โอ้โหดูปืนเขาดิเขามีปืนแบบนี้ด้วยอ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับไว้โอกาสหน้าเราจะมาสุ่มไซตามะกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ